สวัสดีครับอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต แปด จี นะครับเลขชีวิตดี แปด อย่างนะครับในวันนี้นะครับเรามาเจอกันในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันศุกร์ที่ดีในปีขานนะครับซึ่งในเดือนมีนานี้นะครับอาจารย์เจมส์ก็ได้สมอส่องสมองแล้วก็ส่งเลขรหัสชีวิตต่างๆนะครับมาอยู่ที่ใจของอาจารย์เจมส์แล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะมาเปิดรหัสชีวิตของเรานะครับแล้วก็มาบอกว่าในวันศุกร์ที่สี่วันนี้นั้นนะครับรหัสชีวิตคืออะไรนะครับที่เราจะเป็นการเปิดเพื่อที่จะรู้ก่อนแล้วก็สิ่งที่จะนำมาก็คือเราใช้ในประโยชน์ชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับเลขรหัสชีวิตเราบอกว่าเป็นเลขเงินบริวารนะครับโชคทันใจครับเงินบริวารโชคทันใจในวันนี้นะครับก็ทำให้หลายๆคนรู้ว่าเงินบริวารโชคทันใจเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับในปีนักกษัตริย์ที่อาจารย์เจมส์จะเปิดใบบุญ แปด จี เลขชีวิตดี แปด อย่างในวันนี้นะครับเลขนักกษัตริย์ที่เป็นใบบุญ แปด จี ในวันนี้คือ ผู้ที่เกิดนักกษัตริย์ปีมะโรงครับปีมะโรงนะครับเป็นปีที่ทำให้เราทุกคนนะครับมีบริวารทำให้วันนี้วันที่สี่มีนาคมนี้นะครับเป็นบริวารให้โชคเกิดขึ้นทันใจฉะนั้นในการทำบริวารอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอฟ ซี ของเราหรือว่าบริวารที่ต่างๆนั้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ให้โชคกับเรานั่นเองนะครับและก็ณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภนะครับปีมะโรงนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่พญานาคเก้าเศียรสามพิภพจะให้โชคและก็ให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทันทีแล้วก็ได้ผลทันใจในปีนี้แล้วก็ในวันที่สี่มีนาคมนี้นะครับ และก็ปีถัดมานะครับปีนักกษัตริย์ถัดมาอาจารย์เจมส์ขอเปิดใบบุญของปีเถาะครับปีเถาะตอนนี้นะครับในวันที่สี่วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ทำให้คนปีเถาะนะครับดวงบริวารต่างๆดึงเหนี่ยวนำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างๆนะครับเห็นผลทันใจสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเกิดขึ้นได้เพราะว่าบริวารหนุนเพื่อที่จะให้งานของเราเร่งรวยรุ่งแรงได้นะครับเราก็ใช้พระศิวลีนะครับณชาลิติเป็นพระยาครุฑทองคำจักรพรรดิมหาโชคนะครับที่จะเป็นสิ่งที่เหนี่ยวนำให้กับเราเพื่อที่เราจะเข้าถึงสิ่งนั้นได้ทันทีคนเกิดปีเถาะนั้นนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ให้โชคกับคุณแล้วก็รหัสชีวิตตรงในวันที่สี่มีนาคมวันนี้ครับ และถัดมานะครับปีนักษัตริย์ที่ทำให้เรานะครับได้บริวารให้โชคในวันที่สี่วันศุกร์วันนี้นะครับนั่นก็คือปีชวดครับปีชวดนะครับทำให้คนหลายๆคนนะครับบอกว่าปีชวดนั้นนะครับเอ๊ะจะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรเฉพาะเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับวันนี้วันที่สี่มีนาคมปีชวดทำให้เพื่อนฝูงบริวารต่างๆนะครับนำเงินแล้วก็นำสิ่งที่ให้โชคกับเรานั่นเองถ้าเกิดว่าเราอยากได้โชคที่เกิดขึ้นทันทีเห็นผลทันใจนะครับณชาลิติพระศิวลีในรูปของพญานาคเก้าเศียรสามพิภพจะเปิดจักรวาลนั้นให้กับคุณเปิดเลขพลังของ แปดจี ให้กับคุณในปีชวดของวันที่สี่มีนาคมของวันนี้แล้วก็วันศุกร์นี้นะครับประการทั้งปวงนะครับอาจารย์เจมส์เป็นผู้ที่เปิดรหัสชีวิต แปดจี เป็นผู้ที่เปิดพลังแห่งชีวิตในวันนี้นะครับการให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต แปดจี ครับ